สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดพกเล็กนะครับ เป็นเหล็ก N695 ของโบเลอร์นะครับ เหล็กตัวนี้ซื้อมาจากบริษัทสหมิตรเครื่องกลจำกัดแห่งประเทศไทยนะครับ ราคาครับราคามีดพร้อมซองไข่เด็กอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับโคตรถูกเลยนะครับไข่เด็กแท้เลยนะครับจะมีอยู่2รูปทรงนะครับวันนี้จะมี เล่มแรกนะครับ เล่มแรกเล่มเดียวนี่จะเป็นมีดแคมป์นะครับส่วนเล่มที่2 3 4เป็นทรงโบวี่ครับผม มาเดี๋ยวมาดูเล่มที่1กันก่อนนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็นมีดแคมป์นะครับ สวยงามนะครับปาดผิวด้านซ้ายด้านขวาเรียบเป๊ะเลยนะครับ ด้ามไม้พยูงนะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่ 4.9 นิ้ว ใบมีดกว้าง 1.4 นิ้วสันหนา 3 มิลนะครับเหล็กชุดนี้สันจะหนาแค่ 3 มิลเท่านั้นนะครับ สวยงามมากครับด้ามไม้พยูงครับสีเข้มๆเลยนะครับ เนี่ยราคา 1,800 บาทนะครับ คมหวานๆเลยนะครับ มาพร้อมซองคายเด็กนี่ครับ สวยงามนะครับ นี่ก็เป็นกิฟล็อก ส่วนเล่มที่2ครับเป็นทรงโบวี่ครับ ใบมีดยาว 4.8 นิ้วครับ ใบมีดกว้าง 1.4 นิ้วสันหนา 3 มิล สวยงามมากครับมีดโบวี่ เป๊ะเลยครับปาดผิวเห็นไหมครับ ราคาเท่ากันนะครับ 1,800 บาท คมหวานๆนะครับ มาพร้อมซองคายเด็ก เล่มที่3ครับ ใบมีดยาว 4.8 นิ้ว กว้าง 1.4 นิ้วนะครับสันหนา 3 มิลนะครับ ด้ามไม้พยูงครับ คมหวานๆนะครับ นี่ครับซองไข่เด็ก ต่อไปเล่มที่4ครับ ใบมีดยาว 4.8 นิ้วกว้าง 1.4 นิ้วสันหนา 3 มิลครับ ด้ามไม้พยูง เทสความคมนะครับ เอาละครับเพื่อนๆชอบเล่มไหนทักทายมาได้นะครับราคามีดพร้อมซองไข่เด็ก 1,800 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ